ขาดละสามสี่เทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ยามแล้วนี่แต่ว่าบ่มีซุมนี้เนาะบอนขาวๆนี่แม่นเบิดเลย บวงทั้งเบิดเลย แล้วไปเห็นหลังนั้นน่ะถึกแล้วหลังน่ะ มาส้มน้ำกันมันสิใหญ่ มื้อนั้นน่ะ พี่น้องป่ามุนเบิดเลยพี่น้อง มื้อนั้นน่ะได้ในนี้มื้อนั้นน่ะ นี่บ่มัน วานนี่แหละเปลี่ยนบอนห้างวานนี่มันหลอดบวง มามันใส่อยู่ในนี้แปลวมาบ่มันออกนี้ เด้พี่น้อง บ่ได้น้อยเด้อหนูนี่ เอาเอาลุ้นน้ำกันว่าใหญ่ซั่นใด แปลวมันออก นี่ก็ใส่ไว้พักหนึง เอาพี่น้องขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ พี่น้อง ประมาณนี้นะกกหาง เออบ่มีเบื้องจับพี่น้องเอ้ย เกือบขาดพี่น้อง ก็บ่ใหญ่ปานใดนะพี่น้อง อืม โอเคพี่น้องขออนุญาตเก็บก่อน นะพี่น้องได้เลย ก็ติดตาม ก็ถือว่าได้สามตัวแล้วบอลนี่เนาะแต่ว่าบ่นับมันขาดพี่น้องเอ้ยมันขาดนี่หลายกว่านี้ ก็ใส่ไปต่อใส่ไว้ต่อไป ประมาณว่า สิเอาจนมันเบิดเนาะบอลปลามันนี่เนาะมันมากินมันค่อย สิเบิดส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของไก่ป่าเมืองลาว